สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สูบน้ำทำนา กับ บ่อบาดาล หก นิ้วนะครับ ซับเมิทไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ single phase นะครับ ตอนนี้แดด ก็พอมีแต่ไม่แรงเท่าไหร่ได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ น้ำ ได้ ปริมาณมากพอสมควร น้ำเยอะนะครับ เท่ากับ แรงของไฟฟ้า เราทำให้สองระบบนะครับ คือระบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็ระบบโซล่าเซลล์ด้วย ตอนนี้ใช้ระบบโซล่าเซลล์อยู่นะครับ กับโซล่าเซลล์ สิบแผงอยู่บนหลังคานะครับ สูบน้ำทำนา ตอนนี้ได้ที่ สามสิบเก้า สี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ สามสิบหก ตอนนี้ใช้โซล่าเซลล์อยู่นะครับ เห็นว่าคันเอาท์กลับมาที่โซล่าโซล่าเซลล์ แล้วก็ ไฟฟ้าเราก็รออยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ ไฟฟ้าดูนะครับ อ่าใช้ไฟฟ้าดู ถ้าเราใช้ไฟฟ้าเราก็ off ก่อน นะครับ ปิดอินเวอร์เตอร์น้ำก็จะหยุดครับ แล้วก็ สับไปที่ ไฟฟ้า รอครับ รอทำงาน อ่าทำงานนะครับ ดูไฟฟ้า ว่าน้ำจะแรงเท่ากับโซลาร์เซลล์ไหม แต่ดูแล้วไฟฟ้าน่าจะอ่อนกว่า เพราะว่าโซลาร์เซลล์สามารถทำงานได้ถึงที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์แต่ไฟฟ้า ตอนนี้มา สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์ ได้ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ได้ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่ อ่า ได้ที่ ได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไฟฟ้าประมาณ สี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งแดดจะได้ถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ตอนนี้แดดมันไม่ยอมถึงสักที อันนี้ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้า ครับ อันนี้ไฟฟ้า ที่ สี่สิบจุดหนึ่ง เฮิรตซ์ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ โซลาร์เซลล์อีกรอบหนึ่งนะครับ ไฟฟ้าอยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ได้แค่นี้ไม่ขึ้นไปไงแล้วนะครับ เรากลับมาดูที่ โซลาร์เซลล์ off ครับ แล้วก็โยกมาที่ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์แหมเสียดายเนาะแดด ไม่ยอมเป็นใจให้เรา test เลยอ่ะ อ่าครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์เริ่มทำงานแล้วนะครับ น้ำจะไหลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ตอนนี้น้ำไหลแล้วครับ ยี่สิบ ได้ยินเสียงน้ำ ครับ ตัวนี้ใช้โซลาร์เซลล์อยู่ ครับ สามสิบสี่ ได้สามสิบสี่ ไฟฟ้าไม่ใช้เราก็ ปิดไปเลยครับไฟฟ้า ไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วใช้โซล่าเซลล์อย่างเดียว ได้เท่าไหร่ครับได้สามสิบห้า สามสิบสี่ เนี่ยครับก็จะ อ่อนกว่าไฟฟ้า แต่ถ้ามาที่สี่สิบเท่ากัน ความแรงก็จะเท่ากันนะครับแต่โซล่าเซลล์สามารถขึ้นไปได้ถึงที่ ห้าสิบเฮิรตซ์ แต่ไฟฟ้าขึ้นไม่ถึงนะครับได้แค่สี่สิบกว่า แผง อยู่บนหลังคา อันนี้ทำนานะครับทำนา โน่นเจ้าของเกี่ยวหญ้าให้ให้งัวอยู่ นี่เราสูบแค่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับน้ำก็เต็มอันนาแล้ว แผงโซล่าเซลล์อยู่บนหลังคาเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้มั้งครับ นี่ครับแผงโซล่าเซลล์อยู่บนหลังคานี้เรายัง ไม่ได้เก็บอุปกรณ์ลงจากหลังคาเลยนะครับเดี๋ยวจะ ปีนขึ้นไปเก็บ อุปกรณ์บนหลังคา ช่วยกันชมหน่อยครับนี่นี่เจ้าภาพใจดีเจ้าภาพใจดีเป็นไงครับถูกใจไหมครับถูกใจยังถูกใจเลยนะ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ เจ้าภาพไม่สนใจเราแล้ว
ตอนนี้ใช้ไฟฟ้า
ตอนนี้โซล่าเซลล์แล้วครับโซล่าเซลล์แล้วผมตัดไฟฟ้าออกแล้ว โซล่าเซลล์ เดี๋ยวผมจะล่วงไหมเนี่ย นี่ครับแผงโซล่าเซลล์อยู่นี่
ต้นไม้นี่ต้องโค่นทิ้งแล้วเนี่ยเอาไว้ไม่ได้เนี่ย
นี่ครับอันนี้แผงโซล่าเซลล์
มาเลื่อยให้หน่อย
ฮะ
ถ่ายแล้วอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวบัง
ทำไมสั่งอะไรสั่งรื้อต้นไม้หรืออะไร จะเต็มอันนี่จะเต็มอันแล้วเนี่ย จะเต็มอันแล้วจะเต็มอันแล้ว ครับอันนี้ธรรมชาติจริงๆเลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บอุปกรณ์ข้างบนแล้วก็เดินทางกลับนะครับที่บ้านท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ติดตามได้ใน YouTube โซลาร์เซลล์อนุสรณ์หรือจะฟังที่ทางสถานีวิทยุ ทองคำเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ก็ได้นะครับ เป็นไงครับพี่บัญชา โอเคไหมครับ
โอเคพอได้
บัญชาบัญชานะไม่ใช่สำราญ
เดี๋ยวพอ มาถามหาตำรานหาผมไม่เจอนะ
หาไม่เจอใช่ไหม
เพราะแดดดีก็มันอ่อนนะเนี่ย
เอามันมันตามแดดครับพอแดดอ่อนมันก็อ่อนเห็นไหมนะแดดไม่มีเนี่ย
เออ อ่อน อ่อนแล้วเนี่ย
เนี่ยแดดไม่มีแล้วเนี่ย
ทีแรกไปนู่นเลย
อ่าครับเดี๋ยวพอแดดดีมันก็แรง
เออ
แต่แดดเนี่ยถ้าเกิดแดดดีๆนะมันจะแรงกว่าไฟฟ้าอีกเพราะไฟฟ้ามันได้แค่สี่สิบแต่แดดนี่ผมให้ห้าสิบเลย
นี่อ่อนเหมือนเด็กเลยเนี่ย
มันอ่อนจนกระทั่งหยุดเนี่ยถ้าไม่มีแดดอ่ะ ครับก็
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราจะได้ไม่ต้องห่วงมัน
เอาไม่ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องปิดแล้ว
แดดพึ่งแดดมาเราจะได้ไม่ต้องห่วง
เปิดไปเลยครับทั้งปีทั้งชาติ
ไม่เป็นอย่างนั้น
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับใต้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็จะให้เบอร์โทรไว้ให้ที่ติดต่อไว้ สอบถามได้ครับในเรื่องของราคา ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขดูแล รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บ รู้สึกจะเยอะพอสมควร สวัสดีครับ